สวัสดีค่ะ คลิปนี้หมอจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องค่าสายตาต่างๆนะคะ เริ่มจากสายตาสั้นค่ะ ก็ตามชื่อนะคะ ก็คือมองได้ระยะสั้นๆนะคะ ไกลเขาก็จะมองไม่ชัด กลไกจริงๆก็คือการที่แสงเนี่ยหักเหตกหน้าจอประสาทตานะคะ วิธีแก้ก็คือการใช้เลนส์เว้านั่นเองค่ะ เพื่อกระจายแสงทำให้ตกที่จอประสาทตานะคะ ก็เหมือนที่เราเคยท่องกันตอนเด็กๆนะคะ ว่าสั้นเว้ายาวนูน คือสายตาสั้นใส่เลนส์เว้า สายตายาวใช้เลนส์นูนนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราเลื่อนวัตถุเข้ามาใกล้ๆนะคะ ภาพที่เกิดขึ้นก็คือจากแสงที่ตกตรงนี้นะคะ แสงก็จะมีการเคลื่อนตัวมาที่จอประสาทตาได้นะคะ ก็คือมันจะเปลี่ยนระยะโฟกัสได้นะ โดยการแปรตามค่าของสายตาสั้นนะ ซึ่งหมอจะยังขอไม่ลงรายละเอียดตรงนี้นะคะ ก็คนสายตาสั้นเนี่ย เวลาเขาเลื่อนวัตถุเข้ามาใกล้ๆเนี่ย เขาก็จะชัดขึ้นนะคะ แต่ว่าก็จะมีระยะหนึ่งที่จะชัดขึ้น ก็ไม่ได้ชัดทุกระยะนะคะ อันนี้หมอจะปูพื้นฐานไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ สายตายาว สายตายาวเนี่ยก็คือการที่แสงตกหลังจอประสาทตาค่ะ จริงๆอันนี้แม้ระยะไกลๆนะคะ ทุกระยะก็คือเขาก็จะไม่ชัดเลยนะคะ การแก้ไขก็คือการใช้เลนส์นูนนะคะ เพื่อรวมแสงให้มาตกที่จอประสาทตานะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้การเพ่งนะคะ ถ้าเราใช้กำลังการเพ่งของลูกตาเนี่ย อาจจะทำให้แสงที่ตกอยู่หลังจอประสาทตามาตกที่จอประสาทตาได้นะคะ ซึ่งก็อยู่ที่ขึ้นกับค่าสายตาด้วยนะคะ ถ้าสายตายาวมากๆเนี่ยกำลังการเพ่งก็ไม่พอก็ไม่ชัดอยู่ดีนะคะ แล้วก็กำลังการเพ่งเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะ หลักๆก็คือตามอายุนะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยกำลังการเพ่งก็จะเยอะนะคะ พออายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยกำลังการเพ่งก็ลดลงเรื่อยๆตามอายุนะคะ เหมือนอายุมากขึ้นก็เสื่อมมากขึ้นนะคะ กำลังเราก็ไม่ดีเหมือนเด็กๆ ก็คิดประมาณนี้นะคะ ต่อไปสายตาเอียงนะคะ สายตาเอียงก็คือการที่มีจุดหักเหของแสงเนี่ยมากกว่า 1 จุดนะคะ แก้ไขเนี่ยก็คือโดยการใช้ cylindrical lens นะคะ อันนี้มาดูนะคะ เวลาคนสายตาปกติเนี่ยค่ะ ถ้ามองระยะไกลๆ สมมุติเรามองต้นไม้เนี่ย แสงเขาก็จะตกที่จอประสาทตา ใช่ไหมคะ แต่การมองวัตถุระยะใกล้ จำตอนสายตาสั้นได้ไหมคะ เวลาเราเลื่อนวัตถุเข้ามาใกล้ๆตาเนี่ย ตัวแสงมันก็จะขยับ ตัวแสงที่โฟกัสเนี่ยมันก็จะขยับออกไปนะคะ ก็คล้ายๆเหมือนอย่างนี้นะคะ ปกติเนี่ยมองไกลแสงก็ตกที่จอประสาทตา แต่มองวัตถุระยะใกล้ แสงมันก็จะเลื่อนออกไปนะคะ ทำให้ตกที่หลังจอประสาทตา ถ้าปกติเนี่ยเราก็ใช้กำลังการเพ่งนะคะ ก็ช่วยดึงแสงเข้ามาที่จอประสาทตาได้นะคะ อันนี้เป็นในคนสายตาปกติแล้วก็อายุยังไม่ได้มากนะคะ แต่พออายุมากขึ้นนะคะ กำลังการเพ่งเราไม่พอค่ะ เราพยายามดึงแสงเข้ามาแล้ว แต่ว่าก็ไม่สามารถดึงจนตกที่จอประสาทตาได้ ก็ยังอยู่หลังจอประสาทตาอยู่ดี ภาพก็เลยไม่ชัดนะคะ อันนี้นี่เองที่เราเรียกว่าสายตายาวตามวัยนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นว่าสายตายาวตามวัยเนี่ยมีปัญหาแค่ตอนมองระยะใกล้ใช่ไหมคะ ที่เรา ไม่สามารถเพ่งจนจุดโฟกัสเนี่ยมาที่ตกที่จอประสาทตาได้นะคะ แต่ถ้ามองทั่วไปมองระยะไกลๆเนี่ย จุดโฟกัสก็จะตกที่จอประสาทตาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็มีปัญหาแค่ตอนมองใกล้นั่นเองค่ะ คราวนี้มาดูคนที่สายตาสั้นนะคะ แล้วเขาก็ใส่แว่นนะคะ ก็จะเป็นเหมือนคนสายตาปกติเมื่อกี้ที่หมอเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือแสงจะตกที่จอประสาทตานะ ถ้าอายุน้อยๆเนี่ย เวลาอ่านหนังสือใช่ไหมคะ มองใกล้ ตัวแสงตกที่หลังจอประสาทตา เราก็ใช้กำลังการเพ่ง ก็มาตกที่จอประสาทตาได้ นะคะ แต่พออายุมากขึ้นนะคะ กำลังการเพ่งไม่พอ นะคะ เขาก็มีปัญหา ก็ทำให้ภาพมัวได้นะคะ ก็ที่เราบอกว่าก็มีสายตายาวตามวัยเกิดขึ้นมานะ คราวนี้วิธีแก้คืออะไรนะคะ ก็คนที่สายตาสั้นเนี่ย ก็อาจจะถอดแว่นสายตาสั้นที่เราแก้ไขสายตาสั้นออกนะคะ แล้วก็ใช้ในการมองใกล้นะ ก็ที่หมอเล่าให้ฟังนะคะ เวลาเราเลื่อนวัตถุเข้ามาเนี่ย ตัวแสงมันก็จะเหมือนมีการเลื่อนออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นคนสายตาสั้นเนี่ย ถ้าเขาใส่แว่นนะคะ แสงเขาก็จะตกที่จอประสาทตา พอมองใกล้เขาก็มองไม่ได้ที่หมอเล่าให้ฟังว่าแสงมันก็จะไปตกหลังจอประสาทตาใช่ไหมคะ คราวนี้เขาก็ถอดแว่นให้กลายเป็นมีคนสายเป็นคนสายตาสั้นอย่างเงี้ยค่ะ ให้แสงตกที่หน้าจอประสาทตา แล้วเขาก็ใช้ในการมองใกล้ก็คือมองอ่านหนังสือเหมือนการเลื่อนวัตถุเข้ามา แสงก็อาจจะตกที่จอประสาทตาได้ ทำให้เขาสามารถมองระยะใกล้ได้ นะคะ ก็อย่างที่บอกอันนี้มันก็จะไม่ได้มีการหักล้างกันที่บอกคนสายตาสั้น แล้วพออายุเยอะขึ้นมีสายตายาวตามวัย อย่างที่บอกก็ไม่ได้หักล้างกันนะ พอเขาถอดแว่นมองใกล้ก็จะมองได้ แต่พอมองไปไกลๆเขาก็เป็นคนสายตาสั้นค่ะ เขาก็จะมองไกลไม่ชัดอยู่ดี นะ แต่ว่าถ้าเขาเลือกที่จะใส่แว่นนะคะ มองไกลเขาก็จะชัดนะ แต่พอมองใกล้ก็จะกลายเป็นตกหลังจอประสาทตา เขาก็มองใกล้ไม่ได้ นะคะ หรือว่าเขาอาจจะไปตัดแว่นเสริมอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นแว่นเลนส์นูนนะคะ ช่วยเวลามองใกล้แว่นอ่านหนังสือนั่นเอง นะคะ อาจจะทำเป็นแว่น2ชั้น หรือเป็นแว่น progressive นะคะ หรือว่าเป็นเลเซอร์แก้ไขค่าสายตานะคะ เป็นทำพวกเลสิกนะคะ ก็คือเราเรียกว่าวิธี monovision นะคะ หรือว่ามีวิธีอื่นๆอีกหลายวิธี ก็ไว้หมอจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ